สวัสดีครับ วันนี้ผมได้ผักเขาเรียกว่าราชินีผักนะครับ เรียกว่า วอเตอร์เครส นี่ครับได้มาสองสายพันธุ์นะครับ ซึ่งเป็นลักษณะที่แตกต่างกัน นี่ก็จะใบใบใบค่อนข้างจะใหญ่นะครับ ส่วนอีกหนึ่งก็จะเป็นใบประมาณนี้ครับ ก็จะเล็กหน่อยนะครับ เพราะว่าเขามีหลายสายพันธุ์นะครับ เช่นพันธุ์ฮาวายหนึ่งครับ ก็จะมีอยู่ วันนี้เดี๋ยวจะมาปั่นครับ มาปั่นน้ำ วอเตอร์เครส กินกัน เพราะว่าเป็นน้ำสมุนไพร เป็นผักที่กำลังได้รับความนิยมมากๆเลยนะครับ ผมก็จะเตรียมผักก่อนใส่ในเครื่องปั่นนะครับ แล้วก็ผมจะจะใส่กับมะนาว แล้วก็น้ำผึ้งนะครับ เดี๋ยวสักครู่ครับมาติดตามกันดูครับ ระหว่างนี้ผมก็จะใส่น้ำนะครับ ใส่น้ำ น้ำ น้ำดื่มปกตินี่แหละครับ พอประมาณนะครับ อย่าเยอะมากครับ นะครับ กะว่าประมาณได้สักหนึ่งแก้วนะครับ หนึ่งแก้วใหญ่นะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะปั่นเลยนะครับ